อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติดี สุขโต เสด็จไปดีแล้ว โลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้ใดเปรียบ สัทธาเทวมนุษสานัง เป็นโครของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธภควาติ เป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก ให้ผลไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดู ควรพิสูจน์ด้วยตนเอง โอปนยิโก ควรน้อมนำเข้ามาใส่ตน ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ ผู้รู้ย่อมรู้ได้เฉพาะตน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมอันถูกต้อง สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเป็นบุคคลแปดจำพวก เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละ คือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค อาหุเนยโย ปาหุเนยโย เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่การต้อนรับ ดักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย ควรแก่ทักษิณาทาน และควรแก่การไหว้ อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก
คุณาภรณ์ผ้าสไบห่มองค์พระสไตล์ไทย ติดต่อสั่งซื้อ Facebook Page คุณาภรณ์ผ้าสไบห่มองค์พระสไตล์ไทย